ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ใกล้แล้วนาโปลีเจรจาฮอยลุนขั้นตอนสุดท้าย ฟาบริโซ โรมาโนผู้สื่อข่าวคนดังอัปเดตดีลราสมุสฮอยลุนกับนาโปลีระบุว่าขณะนี้การเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายเกี่ยวกับสัญญายืมตัวพร้อมเงื่อนไขซื้อขาดที่อาจกลายเป็นภาคบังคับโรมาโนระบุว่าวันนี้มีการเจรจากับลาสมุสฮอยลุนและทีมงานของเขาเกี่ยวกับเงื่อนไขส่วนตัวอีกครั้งโดยทางนาโปลีและอันโตนิโอคอนเต้กำลังกดดันเพื่อให้ดีลนี้เสร็จสิ้นขณะที่กาเซตาเดโลสปอร์ตอ้างว่านาโปลีพร้อมยื่นข้อเสนอค่าเหนื่อยที่สูงกว่าที่ฮอยลุนได้รับกับทีมปีศาจแดงเพื่อจูงใจให้ดาวยิงทีมชาติเดนมาร์กย้ายมาร่วมทีมปัจจุบันฮอยลุนรับค่าเหนื่อยราว สองจุดสี่ ล้านปอนด์ต่อปีหลังเซ็นสัญญา ห้า ปีย้ายมาจากอาตาลันตาเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ส่วนทางนาโปลีเตรียมยื่นข้อเสนอค่าเหนื่อยราว สามจุดเก้า ล้านปอนด์ต่อปีเพื่อหวังปิดดีลนี้ให้สำเร็จทั้งนี้นาโปลีหวังดึงฮอยลุนในรูปแบบสัญญายืมตัวก่อนพร้อมออปชั่นซื้อขาดในซัมเมอร์หน้าแต่ฮอยลุนต้องการให้เป็นสัญญายืมตัวพร้อมเงื่อนไขบังคับซื้อขาดมากกว่าเนื่องจากเขาต้องการกำหนดอนาคตระยะยาวของตนเอง ผีปัดสิงยื่นจอร์จขอสลับขั้วการ์นาโชแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวว่าปฏิเสธข้อเสนอจากเชลซีที่ยื่นไทริจอร์จหวังแลกตัวกับอาเลฮันโดการ์นาโช การ์นาโชไม่อยู่ในแผนของรูเบน อโมริมแล้วทำให้มีข่าวโยงกับการย้ายทีมโดยเชลซีถูกมองว่าเป็นปลายทางที่เป็นไปได้มากที่สุดตามรายงานของฟาบิโซโรมาโนระบุว่าแมนยูไนเต็ดปฏิเสธดีลที่เชลซีจะส่งจอร์จปีกดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีมาแลกแม้การ์นาโชเองจะอยากไปเชลซีแต่สโมสรก็ต้องเคลียร์นักเตะในแนวรุกออกก่อนไม่ว่าจะเป็นนิโคลัสแจ็กสันหรือคริสโตเฟอร์เอ็นคุนกูฝั่งปีศาจแดงเองก็ตั้งใจจะขายการ์นาโชให้ได้เงินมากที่สุดเพื่อปรับสมดุลตามกฎการเงินหรือ พี เอส อาร์ ขณะที่สิงห์บลูยังมั่นใจว่าจะปิดดีลได้ในที่สุดเพราะนี่คือสโมสรเดียวที่การ์นาโชอยากย้ายไปอยู่จริงๆปัจจุบันแข้งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้ถูกตัดออกจากทีมใน สอง เกมแรกของพรีเมียร์ลีกทั้งที่เจ้าตัวเคยลงเล่นให้แมนเต็ดไปแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นัดทำได้ ยี่สิบหก ประตูกับอีก ยี่สิบสอง แอสซิสต์ สื่อเปิดเหตุผลเหตุแมนยูเมินมาร์ติเนสและดอนนารุม่าเล็งดึงลัมเมนส์มือกาวเบลเยียมเฝ้าเสาแมนยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริมกุนซือชาวโปรตุเกสเน้นเสริมทัพในซัมเมอร์นี้ด้วยการคว้าสามกองหน้ามาร่วมทีมทั้งมาติอุสคุนยาไบอันเอเบโมและเบนจามินเชสโกรวมถึงดีเอโกเลออนแบ็กซ้ายดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีชาวปารากวัยที่ยังไม่ได้ประเดิมสนามกับสโมสรในซีซั่นใหม่ก่อนหน้านี้ทีมจากโอลด์แทฟฟอร์ดถูกลือกับตำแหน่งนายทวารอย่างหนักเนื่องจากอ็องเดร โอนาน่ามีฟอร์มที่ไม่น่าไว้วางใจซึ่งทำให้แมนเต็ดตกเป็นข่าวกับเอมิเลียโนมาร์ติเนสผู้รักษาประตูทีมแอสตันวิลล่าแต่สุดท้ายดีลดังกล่าวเงียบลงไปโดยสื่ออ้างว่าปีศาจแดงต้องการยืมนายทวารทีมชาติอาร์เจนตินาเท่านั้นขณะที่สิงห์ผงาดต้องการขายเขาสถานเดียว หลังเมินเซ็นสัญญากับมือกาวแชมป์โลกเนื่องจากสื่อเผยว่าแมนเต็ดไม่ต้องการลงทุนกับนายด่านตะข่ายสูงวัยที่มีอายุ สามสิบสอง ปี เมื่อไม่นานมานี้ ผีแดงก็มีข่าวโยงกับจานลุยจิ ดอนนารุมาซึ่งปารีสแซงต์แชร์กแมงปฏิเสธต่อสัญญากับเขาเพิ่มจาก หนึ่ง ปีสุดท้าย และคว้าลูก้าเชอร์วาลิเย่จากทีมลีลมาทดแทนแล้ว อันทำให้จอมเซฟทีมชาติอิตาลีประกาศอำลาสโมสร อย่างไรก็ดีแมนยูไนเต็ดไม่มีความเคลื่อนไหวที่จะเจรจากับดอนนารุมาเช่นกันกระทั่งมีแววว่าแมนซิตี้พร้อมดึงเขามาเฝ้าเสาทั้งทั้งที่เรือใบสีฟ้าเพิ่งคว้าเจมส์แทฟฟอร์ดกลับมาจากเบอร์ลี่ในซัมเมอร์นี้ กระทั่งล่าสุดหลังใช้บริการเอาตายบายินดีเป็นมือหนึ่งในซีซั่นนี้แมนยูไนเต็ดยังคว้าชัยชนะไม่ได้ในสองเกมแรก กระทั่งฟาบิโซโรมโนนักข่าวคนดังเผยว่าอาโมริมเล็งดึงลัมเมนส์มาเฝ้าเสาโดยในเกมที่รอยัลอันเวิร์ปชนะเมเคเลนสองต่อหนึ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมามือกาวัยยี่สิบสามปีถูกกาชื่อทิ้งไม่ได้ลงสนามจนทำให้เชื่อว่าจะมีการย้ายทีมอย่างแน่นอนด้านกิฟมีสปอร์ตเผยเมื่อ ยี่สิบห้า สิงหาคมว่าปีศาจแดงยังเจรจาค่าตัวลัมเมนส์กับสโมสรจากเบลเยียมไม่ลงตัว แต่น่าจะปิดดีลได้ไม่ยากเนื่องจากสัดส่วนเม็ดเงินไม่ได้ต่างกันมาก โดยทีมจากพรีเมียร์ลีกยื่นข้อเสนอ สิบเจ็ด ล้านยูโรที่มี add-on เพิ่มเป็น ยี่สิบ ล้านยูโร ขณะที่รอยัลอันเวิร์ปร้องขอค่าตัวนักเตะ ยี่สิบห้า ล้านยูโรขณะเดียวกันสื่อเจ้าดังกล่าวเสริมด้วยว่าเหตุที่แมนยูไนเต็ดกลับมาเล็งคว้านายทวารก่อนพ้นเส้นตายตลาดนักเตะ เนื่องจากลัมเมนส์มีค่าแรงย่อมเยาผิดกับมาร์ติเนสและดอนนารุมาซึ่งผีแดงไม่คิดจ่ายหนักสำหรับตำแหน่งดังกล่าวในรายของโอนาน่าแหล่งข่าวเผยว่าแมนยูไนเต็ดไม่มีแผนกำจัดผู้รักษาประตูทีมชาติแคเมรูนเนื่องจากไม่มีข้อเสนอมาถึงนายทวารวัย ยี่สิบเก้า ปี แต่สถานการณ์อาจพลิกผันไปอีกทางได้เช่นกัน เนื่องจากตลาดนักเตะของลีกตุรกีและซาอุดิอาระเบียจะปิดช้ากว่าพรีเมียร์ลีก สิบ วัน หรือไม่อาจจะเป็นบายินดีที่จอโดลอยแพในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคม แฟนแมนยูเสียหัวใจบรูโน่ขึ้นแท่นหนึ่งในแข้งพลาดจุดโทษมากสุดศึกพรีเมียร์ลีกเพลย์เมเกอร์ทีมชาติโปรตุเกสได้ชื่อว่าเป็นจอมสังหารจุดโทษและเป็นตัวหลักในการทำหน้าที่นี้ของแมนเต็ดและก่อนหน้าเกมกับเจ้าสัวน้อยเจ้าตัวมีสถิติสวยหรูกดจุดโทษเข้า สิบเอ็ด ครั้งติดต่อกันรวมทุกรายการตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ แฟร์นันมีโอกาสเพิ่มสถิติของตัวเองหลังต้นสกัดได้จุดโทษในนาทีที่ สามสิบสี่ แต่น่าเสียดายที่ดันซัดเต็มข้อบอลเหินข้ามคานแบบไม่มีลุ้น ซึ่งหากย้อนกลับไปถึงความผิดพลาดในการยิงจุดโทษของเขาเกิดขึ้นเมื่อ หก ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม เกมพบเชลซี ซึ่งลูกนั้นถูกโรเบิร์ตซันเชสเซฟเอาไว้ สำหรับการยิงจุดโทษไม่เข้าในแมตช์เสมอฟูแล่มหนึ่งต่อหนึ่งทำให้แฟร์นันสร้างสถิติพลาดทำประตูจากลูกจุดโทษเป็นครั้งที่ห้านับตั้งแต่ที่ย้ายมาเล่นในเกมลีกสูงสุดเมืองผู้ดี ซึ่งเมื่อช่วงปลายเดือนมกราคม สองพันยี่สิบ เทียบเท่ากับโมฮัมเหม็ดซาลาห์และอเล็กซานดามิโตวิช หากนับช่วงเวลาที่ดาวเตะชาวโปรตุเกสเปิดตัวกับผีแดงในเกมพรีเมียร์ลีกอย่างไรก็ตามซาลาห์มีสถิติซัดจุดโทษพลาดในเกมลีกนับตั้งแต่ย้ายมาเล่นกับลิเวอร์พูลเมื่อเดือนมิถุนายน สองพันสิบเจ็ด จำนวน ห้า ครั้ง แต่มีหนึ่งครั้งที่เคยพลาดสมัยเล่นให้กับเชลซีเมื่อปี สองพันสิบสี่ ทำให้สถิติพลาดจุดโทษของบังโมในเกมพรีเมียร์ลีกรวม หก ครั้ง ทางนี้นักเตะที่พลาดจุดโทษมากที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็คือเวนรูนี่โดยยิงไม่เข้าไปถึง สิบ ครั้ง สมัยที่เล่นให้ทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันและแมนยูไนเต็ดส่วนอันดับสองก็คือเจมี่วาร์ดี้ตอนอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้พลาดไป เจ็ด ครั้ง เท่ากับแฟรงค์แลมพาร์ดตอนเล่นให้แมนซิตี้เชลซีและเวสต์แฮม สถิติการยิงจุดโทษพลาดของบรูโน่แฟร์นันด์ในเกมพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่ปีฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก พบฟูแล่มนาที สามสิบแปด ผู้รักษาประตูแบนเลโน สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ พบเชลซี นาทีที่ เก้า ผู้รักษาประตูโรเบิร์ตซานเชส สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง พบอาร์เซนอล นาที ห้าสิบเจ็ด ผู้รักษาประตูแอรอนแลมสเดล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง พบแอสตันวิลล่า นาทีที่ เก้าสิบ ผู้รักษาประตูเอมิโนมาร์ติเนส สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด พบนิวคาสเซิล นาทีที่ ห้าสิบแปด ผู้รักษาประตูคาวดาโล แกรี่เนวิลจวกบรูโน่ปล่อยให้การยิงจุดโทษพลาดมากระทบฟอร์ม กลายเป็นประเด็นร้อนของแฟนบอลหลังเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอฟูแล่มหนึ่งต่อหนึ่ง โดยเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในนาทีที่ สามสิบสาม เมื่อทีมปีศาจแดงได้ลูกจุดโทษบรูโน่แฟร์นันด์กัปตันทีมรับหน้าที่สังหารแต่จังหวะถอยหลังเตรียมยิงกลับเกิดเหตุผู้ตัดสินคริสคาวานาวิ่งผ่านและชนไหล่ทำให้บรูโน่หยุดชะงักหยิบบอลขึ้นมาและแสดงอาการไม่พอใจก่อนจะยิงบอลข้ามคานพลาดโอกาสทองหลังเกมบรูโน่ให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตว่าไม่พอใจผู้ตัดสินไม่ขอโทษขณะที่แกรี่เนวิลอดีตกองหลังแมนยูไนเต็ดวิเคราะห์ในรายการว่าเขาปล่อยให้เรื่องนี้ส่งผลต่อฟอร์มของตัวเองเห็นได้ชัดว่าเขาเสียใจและหงุดหงิดมากแม้ลงเล่นครึ่งหลังก็ยังพูดถึงเหตุการณ์นั้นอยู่ผมคิดว่าบางทีเขาน่าจะเก็บอารมณ์ได้ดีกว่านี้เนวิลเสริมว่าเรื่องนี้เป็นอุบัติเหตุล้วนๆกรรมการพยายามหลีกนักเตะแต่บรูโน่กลับเสียสมาธิและปล่อยให้มันมีอิทธิพลต่อเกมอย่างไรก็ตามปัญหาของยูไนเต็ดไม่ได้จบแค่จุดโทษนี้แต่ยังมีสิ่งที่ต้องแก้ไขมากกว่านั้น แทนใจแฟนผีกูรูสับบรูโน่โวยวายขายขี้หน้าเครกเบอร์รี่อดีตกองกลางเชลซีวิจารณ์บรูโน่แฟร์นันด์แบบจัดเต็มแทนแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเน้นการแสดงออกของกัปตันทีมรายนี้ก่อนยิงจุดโทษว่าเป็นเรื่องขายขี้หน้าในเกมเสมอกับฟูแล่ม ลูกทีมของรูเบน อโมริมทำได้เพียงเสมอกับฟูแล่มที่คราเวนคอตเทจเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยเอมิลสมิธโรทำประตูให้เจ้าบ้านแบ่งแต้มได้สำเร็จหลังถูกออกนำไปก่อนในช่วงครึ่งแรกปีศาจแดงมีโอกาสทองที่จะออกนำไปก่อนจากจุดโทษแต่แฟร์นันกลับสังหารพลาดยิงข้ามคานออกไปแบบไม่ได้ลุ้นหลังจากจบเกมแฟร์นันได้ออกมาพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนที่เขาจะสังหารลูกโทษซึ่งผู้ตัดสินคริสคาวานาเดินเข้ามาชนเขาโดยไม่ได้ตั้งใจแฟร์นันยอมรับว่าเขาไม่พอใจคาวานาแต่การยิงจุดโทษพลาดนั้นเป็นความผิดพลาดจากตัวเขาเองทางด้านเบอร์รี่แข้งยุค แปดสิบ รู้สึกว่าท่าทีของแฟร์นันนั้นน่าอายเกินกว่าจะรับไหวเขากล่าวในรายการ อี เอส พี เอ็น ว่าผมอยากจะพูดถึงกัปตันทีมหน่อยมันน่ารำคาญจะบ่นอะไรขนาดนั้นแค่ชนเบาๆที่ด้านหลังเองโคตรน่าขายหน้าเป็นอะไรที่น่าอายมากๆสำหรับนักบอลอาชีพกรรมการชนเขาโดยไม่ตั้งใจตอนที่เขากำลังถอยไปยิงลูกโทษและเขาก็ทำเป็นว่ากรรมการตั้งใจมาชนเขาทำตัวเป็นเด็กไปได้นักเตะเก่งๆหลายคนคงหัวเราะหยอกล้อและยิงจุดโทษเข้าไปแล้วแต่เขากลับบ่นบ่นแล้วก็โวยวายเหมือนที่เขาเคยทำกับเรื่องไร้สาระแบบนั้นมันน่าอายมากอาชีพของเขาที่ยูไนเต็ดส่วนใหญ่ก็ดีนะแต่ก็มีเรื่องยิบย่อยเกิดขึ้นเหมือนกันซึ่งนี่ก็ทำให้ผมเข้าใจเรื่องพวกนี้มากเข้าไปอีก ผมว่ามันน่าอับอายเกินกว่าจะเชื่อได้ลงมันทำให้เขาเลิกสนใจวิธีการเตรียมตัวยิงไปได้ยังไงเขามัวแต่แหกปากชี้นกชี้ไม้จนกลายเป็นเรื่องราวไปได้ผมคิดว่ามันน่าอายเกินกว่าจะเชื่อได้อย่างกับเด็กเล่นกันในสนามเด็กเล่นหลังโรงเรียนเหลือจะเชื่อเลยจริงๆ อาจไปพร้อมปรัชญาตัวเองแมนยูเจ้าฟูแล่มแบบสุดละเหี่ยใจขอขอบคุณบทความจากบอบูเกมที่สองของแมนยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกและฤดูกาลนี้ทำได้แค่เสมอกับฟูแล่มหนึ่งต่อหนึ่งแบบน่าละเหี่ยใจอีกแล้วต่อไปคือสิ่งที่เด็กผีอย่างผมอยากจะบอก หนึ่ง รูเบน อโมริมยังคงจัดผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวจริงแบบไม่มีกองหน้าตัวเป้าทั้งๆที่อุตส่าห์ไปคว้าหัวหอกอย่างเบนจามินเชสโกมาร่วมทัพแถมไอ้การจัดทีมแบบมีผู้เล่นเบอร์ สิบถึงสาม ตัวมันไม่เคย work เท่าไหร่เข้าใจว่าพี่แกคงมีเหตุผลของตัวเองนั่นแหละบางทีอาจต้องการให้กองหน้าคนใหม่ปรับตัวให้เข้ากับทีมมากกว่าเดิมหรือยังฟิตไม่ถึงจุดนี้ผู้จัดการทีมย่อมรู้ดีมากกว่าเราเอาเป็นว่าขอละไว้ในฐานที่เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างก็แล้วกันสอง ที่แน่ๆคือพลพรรคปีศาจแดงเปิดฉากได้อย่างเร้าใจดีนักแลพวกเขาขึ้นไปบีบสูงพลางบทบี้เข้าใส่ด้วยความคึกคักและบุกกระหน่ำจนเกือบขึ้นนำเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวะที่มาตุสคุนย่าซัดไปชนเสาและอีกจังหวะที่หลุดไปยิงติดนายทวารคู่แข่งถามว่าทำดีได้เพียงแค่สิบนาทีแรกเองครับคุณเพราะหลังจากนั้นก็ดีแตกตั้งแต่นาทีที่สิบห้าเป็นต้นไปผู้เล่นพันอสูรก็แผ่วไปดื้อๆเลย สาม หลังผ่านไปสิบห้านาทีเกมรุกของแมนเต็ดก็ไม่ปะติดปะต่อและบุกกดดันเจ้าบ้านอย่างต่อเนื่องไม่ได้อีกเลยกระทั่งจบเกมคิดเอา จุดโทษที่ได้เรียนตามตรงว่าผมก็ไม่คิดว่าผู้ตัดสินเขาจะให้ต่อเมื่อให้มาก็เอานะแต่บรูโน่ แฟร์นันด์ดันตะบันโด่งทะลุชั้นบรรยากาศโลกออกไปถึงดวงจันทร์ซะอย่างนั้นปกติเขาสังหารจุดโทษได้เยือกเย็นกว่านี้นะครับและไอการตะบันเต็มข้อด้วยความแรงแบบนั้นแสดงให้เห็นชัดเจนว่าไม่มีความมั่นใจสังเกตได้ว่าเวลาไม่ค่อยมั่นใจผู้รับหน้าที่มือสังหารมักจะเลือกยิงด้วยความแรงแบบนี้มากกว่าการยิงอย่างเหนือชั้น ไม่รู้เหมือนกันว่ากดดันอะไร สี่ เกมรุกของปีศาจแดงไร้จินตนาการอย่างจงหนักรูปแบบที่เห็นคือการตะบี้ตะบันวางบอลยาวตรงๆจากแนวลึกที่ปราศจากความแม่นยำรูปแบบการเข้าทำก็ไม่มีอะไรมากกว่าอาศัยความสามารถเฉพาะตัวของมาจูสคุนยากับไบรอันเอมเบโม อุตส่าห์ส่งหน้าเป้าที่รูปร่างสูงใหญ่ลงมาเป็นตัวสำรองกลับไม่ยอมครอสบอลจากด้านข้างให้เขาเข้าชาร์จประตูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ก็มาจากลูกเตะมุมที่มงไปฉลับคู่แข่งเปลี่ยนทางเข้าประตูบทจะเสียก็เสียง่ายๆเพราะดีโก้ดาโลดันพยายามจะเกี่ยวบอลหน้าเขตโทษแทนที่จะเคลียร์ทิ้งไปก่อนเห็นแล้วก็น่าโมโห ห้า ข้อสุดท้ายขอฝากถึงรูเบน อโมริมคุณได้ลองผิดลองถูกในช่วงพรีซีซั่นแล้วคุณได้ผู้เล่นใหม่ในสเปคที่ต้องการแล้วแม้จะยังไม่ครบทุกตำแหน่งก็เถอะแต่คุณยังไม่รู้เลยว่าจะให้ลูกทีมเล่นเกมรุกอย่างไรหรือป้องกันลูกเตะมุมอย่างไรเมสันเมานี่ตกลงยังไงมิดฟิลด์ตัวกลางนอกจากบรูโน่ควรจะเป็นใครมากที่สุดวิงแบ็กขวาจะใช้ใครกันแน่ระหว่างไอ้หมัดกับลูกโลและถ้ายึดมั่นและถือมั่นในปรัชญาของตัวเองแบบสุดโต่งจนไม่ยอมยืดหยุ่นเลยคุณก็อาจเดทหาไปพร้อมกับปรัชญาของตัวเองนะครับไอ้ fucker มาเธอ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ